สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สิพาทุกคนไปส่อนปลาข่อนจ้า ไปนำกันเลยจ้าทุกคน
ข้าวเฮาก็ออกฮวงเต็มที่แล้วเนาะจ้าทุกคน เฮาก็เลยได้เป่งน้ำออกจากข้าวเพื่อที่สิให้ข้าวเฮาแก่เนาะจ้าทุกคน น้ำก็สิขอนออจอแอแจะอยู่นำไฮ่นาเป็นหม่องๆ เนาะจ้าทุกคน ปลามันก็จะมาขอนกันอยู่ เฮ็ดให้มีปลาน้อยปลาใหญ่หลายๆ เนาะจ้า อันนี้ก็จะเป็นบวกน้ำน้อยๆ ที่เฮาใส่ท่อไว้ตรงคันแทเนาะจ้าทุกคน เพื่อที่จะให้น้ำมันไหลเวลาฝนตกมาเนาะจ้า ทุกคนแนมเบิ่งบวกแล้ว คิดว่าบวกน้อยๆ ส่ำนี้สิมีปลาบ่จ้าทุกคน บวกแบบนี้ก็จะมีเกือบทุกไฮ่เลยเนาะจ้า เพราะว่าเฮาได้ใส่ท่อไว้ตรงคันแทนาเพื่อที่สิให้น้ำมันระบายออกเวลาฝนตกเนาะจ้าทุกคน อันนี้เฮาเพิ่งสิเริ่มหาบวกแรกจ้าทุกคน มาลุ้นไปนำกันจ้าว่าสิได้ปลาบ่ เอาขึ้นมาแล้วจ้าทุกคน ป๊าดทุกคน ปลาซิวน้อย ปลาเข็งก็มีจ้าทุกคน ปลาข่อน้อยก็มีจ้าทุกคน ป๊าด สะออนจ้าทุกคน เพิ่งสิส่อนได้บวกเดียวจ้าทุกคน